ลีดายองให้มาลูกนี้แม่เต็มหน้าครับกนิกา
โอ้โห
ถ้าไม่เอามือกันน่าจะโดนหน้าครับ
ก็ยังคงครับ
วันนี้ต้องชมบอลแรกของไทยครับรับได้ค่อนข้างดี จะให้เบาใจก็ต้องรักษาแต้มห่างไว้สักอย่างเงี้ยนะกำลังดีสัก
ครับ
2-3 แต้มนะอย่าให้จี้มากครับเหนื่อย ลีดายองเสิร์ฟ บอลแรกลูกนี้ดีครับหัวเสาตีอัดบล็อกออกไป อัชราพรคงยศครับ เต็มมือครับอันไฮรี หนีไปเป็น7-3ลีดายองดีดมาอันไฮรีตีแม่ ลูกนี้มีโชคนิดนึงครับโดนทัดดาวแล้วก็ผิดเหลี่ยมออกไป
4-7 คะแนน
ลีใจยองครับ แม่เสริมมุดดีครับแต่กนิกาก็รับได้สวนกลับจากแดนหลังโอ้ย กระแทกบอลไปไหนครับเพียวยุนบี8-4ครับหนีอยู่4แต้มด้วยกัน
ไทยยังนำครับ8-4 คะแนน หายไปเหมือนกันครับลีแจยอง ของเกาหลีใต้
ทัดดาวเสิร์ฟฮะ เฮียวยุนบีรับมาดีครับลีดายองให้สั้นตีติดบล็อก เฮียวยุนบียกมาอันไฮลีห่างครับโอ้โหแก้ไขดีลูกนี้
บิดไม่เข้าครับ ศิรินาถโพเจริญครับก็พยายามแล้วครับ เกาหลีใต้ตามหลังครับ5-8 คะแนน
วางยุนจุงครับ บอลแรกไม่ดีครับไทยแก้ไข แม่ ฉลับนิดนึงครับเกาหลียังได้บุกโอ้โหอีซ้ายนี่เริ่มทำงานครับอันไฮลี โอ้ย ไทยก็ยังลองไว้ได้แล้วโดนสวนคืนแม่ไปติดขอบเน็ต โอ้ยเล่นทางครับ โอ้ลูกนี้กล้าเล่นมากครับชินยอนจอง
สวยมากเลยครับ แล้วตามไปชี้ว่าลงด้วยนะ
6-8ฮะ วางยุนจุงครับ เอา เสิร์ฟมุดอีกฮะ
มาแล้วครับระยะห่างเหลือเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับเกาหลีใต้ครับตามหลังไทยมา7-8 คะแนน
วานยุนจุงครับเสิร์ฟ บอลแรกรับมาล้นครับปั๊มย่างกันไทยได้บุกครับ เซตมาไม่ดีเท่าไหร่แต่อัดเต็มครับ แม่ จองดาวบุญจะไปชะงักอะไรฮะลูกนี้ไม่ยอมเข้าไปเล่นครับ
ครับ นี่ครับจังหวะตีของกติกา
เนี่ยครับ
แล้วเหมือนจะโดดหลอกให้ไปตี
ไม่เข้าไปเล่นเนี่ยไปชะงักจังหวะกติกา
ครับ
9-7 ฮะ บอลแรกรับมา อันไฮลีเต็มบล็อกเลยครับเรียบร้อยครับแก้วกัลยาเอาอยู่ฮะ
สะใจครับตบสาวไทยของเรา
10-7 หนีไปเป็น3แต้มอีกครั้งหนึ่ง เคลียร์ครับเฮียวยุนบี ลีดายองให้มาชินยอนจองอาจออกไปอีกครับ วันนี้จังหวะขึ้นของชินยอนจองนี่แทบตีไม่ลงเลยครับถ้าไม่รวมพวกจังหวะทัดเอานี่ตีออกซะส่วนใหญ่อะ
ครับ
ไปอีกแล้วครับ 11-7 ครับ ที่ไล่มานี่ก็เสียคืนไปเกือบหมดแล้ว อีกครั้งครับนี่ฮะ ฉลับบล็อกคราวนี้ไทยลองไม่ได้ครับ กติกาครับใส่เต็มฮะเรียบร้อย 12-7 ครับ